สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องติ๊กจุจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันแต่เช้าเลยเนาะพี่น้อง ลูกค้านัดขึ้นงาน หกโมงเช้าพี่น้องเฮาก็มารอเพิ่นแต่ตีห้าครึ่งพุ่นล่ะ นี่จ้ะจะใส่รถอีแตน รถอีแตนคันนี้พี่น้องเราว่ายาวหกเมตรพุ่นเด้นี่ <laughs> เออ เอาไปแก้มันเนาะพี่น้องเนาะ แก้มันแก้อ้อย แล่นเขาให้ บ่ต้องได้คิดหยังหลาย <laughs> แก่มันแก่อ้อย สงสัยสิขึ้นนี่ล่ะพี่น้องนี่ นี่ อืม มองขึ้นเพิ่นคือดีแท้ เราขับมาบักเร็วเด้อพี่น้อง แห้งเป็นตาแห้งอยู่แล่นมาต่ำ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  <laughs> บรรยากาศตอนเช้าก็ดีดีค่ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนเช้าๆก็สิเอาไปลงอยู่พุ่นล่ะพี่น้อง ศรีบุญเรือง หนองบัวลำพูค่ะ สวัสดีจ้า จ้า ว่า เห็นว่าไอ้ว่าขึ้นแต่เช้าเลยมารอ อ๋อ นี่ไงพี่น้องเพิ่นสิ ขึ้นแบบใดวะ อ๋อเพิ่นจะไต่ขึ้นนี่ ไอเอาเอาเอาหัวออกนะคะ ถอย ถอยเข้าได้ไหม จ้า เวลาไปลงจังไงแหม จ้า เพิ่นถอยเข้าพี่น้อง เวลาเวลาเราไปลงสมมุติว่าไปละ เวลาเราไปลงสิบางคนบางลูกค้าเพิ่นก็ขับบ่ทันเก่งบ่ทันเป็นซี้นะพี่น้องเราจั่งลงง่ายนะจ้ะ คือกันล่ะกับรถไถ ให้เพิ่นถอยตูดเข้ารถเราเอาหัวหันหัวออกมา มันค่อยง่าย แล้วก็สิแล่นขึ้นนี่พี่น้อง ดีอยู่มีหม้องขึ้นง่ายๆจั่งซี้แต่ว่าบัดตอนลงนี่ขึ้นยากตอนลงอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นรถไถขึ้นรถอีแตนขึ้นยากแล้วหม้องขึ้นหม้องลงอะพี่น้อง ถ้าหม้องขึ้นหม้องลงง่ายก็โอเค ประมาณจักตันน่ะพี่น้องว่า ประมาณสามตันเนาะเบิ่งทรงสองสามตันบ่ <laughs> อืม ให้เพิ่นแล่นขึ้นแบบนั้น จะวิ่งไปขึ้นรอยามนั้นเราก็สิยก ยกหางนี่ขึ้นท้ายรถเราล่ะเบิ่งทรง อืม แบบนี้เราก็จะถอย เบิ่งวิธีขึ้นรถอีแตนนำกันพี่น้อง ขึ้นรถ เอารถอีแตนขึ้นรถหกล้อ <laughs> เอาฝาท้ายลงนะอืมเป็นเฮ็ดดีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออ ทำดีอีหลี อืมแล้วก็สิยกอันนี้ขึ้น โอ้ อืมถอยไป โอ้ พี่น้องเบิ่ง <laughs> เฮ็ดดีแท้ถอยมาเด้อถอยมา เอาฝาท้ายลงมาฝาท้าย เอาฝาท้ายลงเลย เห็นแฟนบอกว่าจะขึ้นน้ำหนาว ต้องรอถาม <laughs>
ถ้าครับให้ให้ไปน้ำให้ไปรับเพื่อนที่บุตร
อ๋อ ให้ไปน้ำบ่ อ๋อ ให้นั่งรถไปน้ำมูพี่นะ
ก็เดี๋ยวผมเอารถ
โอ้ ตามไปใช่ไหมอ๋อจ้ะเดี๋ยวรอถามแฟนว่าเขาจะขึ้นเส้นไหน แต่น้ำหนาวก็กลัวกลัว <laughs> ลูกค้าว่าจะไปทางไหนคะทางไหน
ว่าจะไปเทนพิจิตร
เส้นพิจิตร
พิจิตรออกไปเพชรบูรณ์ไปนี่
อืม
แต่มันเขามันหลายรถเก่าแล้ว
เนาะ เนาะจ้ะ <laughs> ใช่เหมือนกันกลัวเห็นแฟนบอกว่ามันได้ขึ้นน้ำหนาวบ่นี่วะ มาเลยเนี่ยไปถอยตูดค่ะ ขวาหน่อย ขวามือพี่อะได้ไหม ขวาไหม ขวาหน่อยค่ะ ขวา ขวา หักขวา
ได้ชนหลังคาก็บ้างอ่ะ
เหรอ ต้องเดินหน้าไหม มันบ่ได้หรอไหม โยกไหม <laughs> เพราะว่ามันเข้าไม่ได้ฝั่งนั้นน่ะ มันติด มันติดไอ้คอกจ้าเออ โอเค โอ้ยก็เหนื่อยเนาะ โอ้ จับบัตรแบบไหนเนี่ย อ๋อ แกจะถอยออก มองพี่น้อง <laughs> อ่ะ บอกแกเด้อ พอยัง พอ ฝั่งนี้มันมาอย่างนี้ได้ไหม พยานเนาะพี่น้อง ผู้ปกปักรักษาเด้อ ตรงไหมฝั่งนี้ อ๋อ ยาวเลยค่ะ มาเลย ฝั่งนั้นห่างไหม ไปเลยค่ะ ดูดูค่ะทุกคน ตรงมาเลยค่ะ ตรงมาเลย มองขา <laughs> อะไรนะ ซ้ายเหรอ เลยค่ะ ฝั่งนี้ล่ะเป็นไงมั่ง เดี๋ยวนะคะ ขยับขยับ โอ้ อ่ายาวเลยค่ะ ยาวเลย ยาวเลย <laughs> ไปอีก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  ไปอีก ดูค่ะทุกคน นั่นแหละพี่น้องวิธีเอาขึ้นแต่ตอนเอาลงบัดนี้ <laughs> เอาลงอะสิได้พอยัง พอแล้วค่ะอีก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 ถอยอีกหน่อยนึง ถอยให้ชนเลยค่ะ พอยัง อีกค่ะอีก พอค่ะ ล็อกให้ด้วยนะ <laughs> โอเคค่ะขึ้นเส้นแล้ววันนี้เราก็สิเอาสเตย์หัดบัดเสร็จเรียบร้อยจ้า ตาอ๋อยก็สิหัดสเตย์ สามสี่เส้น หัดแล้วก็ออกเดินทางจ้าพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า